สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้แม่ผึ้งถ่ายไว้เมื่อตอนกลางเดือนที่แล้วนะคะ ตอนนั้นน้องได้ห้าเดือนเต็มค่ะ แม่ผึ้งก็ <laughs> มีความกังวลบ้างเหมือนกันนะคะ ในสถานการณ์ของที่เมืองไทยค่ะ แต่พออยู่กับลูกเล่นกับลูกก็มีความสุขก็หายคลายกังวลไปได้ประมาณนึงอะนะคะ ตอนนี้น้องเริ่มหัดนั่งได้แข็งแรงขึ้นแล้วก็
โยคะแล้วค่ะโยคะ ฮะลูกเหรอฝึกโยคะเหรอลูกเหรอกินหัวนิ้วโป้งตัวเองเหรอคะ ฮะกินหัวนิ้วโป้งเท้าตัวเองเหรอคะ อร่อยไหมคะ So yummy. It's so yummy.
เอ็นดูน้องค่ะ อารมณ์ประมาณแบบ อืม นิ้วโป้งเท้าก็อร่อยดีนะ <laughs> ผึ้งก็เชื่อว่าลูกทั้งสามคนก็มีแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าต่างกันที่ท่าทาง ส่วนใหญ่จะเป็นนอนค่ะ นอนแล้วก็ยกเท้าขึ้นมา อมๆดูดๆเล่นเนาะ <laughs> แต่ท่านี้คือโยคะเลยค่ะ นั่งแล้วก็อม <laughs> ตัวอ่อนนะเนาะ เด็กเขายังกระดูกอ่อนอยู่ ใช่ค่ะ แอบมีกังวลค่ะท่านผู้ชมค่ะ เชื่อว่าหลายๆท่านก็คงมีอารมณ์เดียวกับแม่ผึ้งว่าสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้เริ่ม เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยจะท่วมบ้านเราไหม ซึ่งบ้านแม่ผึ้งอยู่อยุธยาค่ะ ที่เกริ่นไปคลิปที่แล้วเนาะว่าได้น้องสาวน้องเขยแล้วก็แม่ของแม่ผึ้งอะค่ะ มาช่วยกันทำสวนค่ะ สวนหย่อมเล็กๆข้างบ้านค่ะ เพิ่งทำเสร็จไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ ก็เลยลุ้นมากๆเลยค่ะว่าเฮ้ยทำสวนซะน่ารักเลยแล้วจะเอ่อ ก็เสียวค่ะ ลุ้นกันไปค่ะ แต่ว่าสำหรับท่านผู้ชมที่เผชิญกับชะตากรรมที่อยู่ใน ภาวะน้ำท่วมอยู่ตอนนี้ หรือว่าท่านที่มีอารมณ์เดียวกับแม่ผึ้งคือเสี่ยงว่าจะท่วมหรือไม่ท่วมก็เอาใจช่วยนะคะท่านผู้ชม แม่ผึ้งก็อยากจะมีเวทมนต์วิเศษ อยากจะ อืม เนาะ มันก็ทำไม่ได้ ก็ได้แต่ภาวนาว่า เฮ้ย เราก็ต้องรอดอะ เราก็ต้องอยู่ให้ได้อะ ถ้าเกิดมันเจอเหตุการณ์เราก็ต้องเข้มแข็งให้ไหวอะค่ะ สู้ๆกันไปค่ะ ฟ้าหลังฝนสวยงามเนาะ
Tell her to not get my flashlight.
All right.
Tell her to not get my flashlight.
Where you going?
I'm going to I'm going to go get my baby. My two baby.
Oh, okay. Okay.
I will be right back. Don't take my flashlight.
Okay.
แล้วก็ขอให้พวกเราเนี่ยไม่ต้องเจอเรื่องอะไรที่มันแย่ไปกว่านี้แล้วเนาะ คิดว่าสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าแย่ แย่แบบแย่จริงๆอะค่ะ แม่ผึ้งตามข่าวที่เมืองไทยก็ยังรู้สึกเห็นใจคนไทยมากๆเนาะ ก็ขอส่งกำลังใจแล้วก็หวังว่า เอ่อ พวกเราก็จะทำให้ท่านผู้ชมมีรอยยิ้มได้ขึ้นมา มีความอิ่มหัวใจได้ขึ้นมาประมาณนึงอะนะคะ ก็ต้องสู้กันต่อไปเนาะ ตอนนี้แม่ผึ้งเองก็เตรียมเรื่องเอกสารหลายเรื่องพอสมควรค่ะ ก็ค่อนข้างจะ เอ่อ ก็ยอมรับว่ายุ่งขึ้นอะนะคะ ก็ต้องบริหารจัดการตัวเองให้ได้ แล้วก็ดูแลลูกๆไม่ให้ขาดตกบกพร่อง พยายามอะนะคะ อาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นัก แต่ก็จะพยายามให้ดีที่สุดค่ะ ท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวไปชมบรรยากาศสวนบ้านแม่ผึ้งกันค่ะ
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Life moves in waves, it keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again. Sinking in, back on the shore. One foot in front of the other.
คิดถึง คิดถึง คิดถึงค่ะ หวังว่าจะได้กลับเร็วๆเนาะ จะได้พาน้องปันสุขไปเที่ยวเมืองไทยด้วยค่ะ ก็เป็นบ้านที่ยังต้องผ่อนธนาคารอยู่นะคะท่านผู้ชม แต่ก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งค่ะ ก็เก็บเล็กผสมน้อยไปค่ะ อย่างน้อยคุณแม่ก็ได้มีที่พักอาศัยอยู่เนาะ ดูแลกันไปค่ะ ก็งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชม ขอให้ทุกคนปลอดภัย แล้วก็สู้กับโชคชะตาชีวิตตอนนี้ผ่านพ้นไปให้ได้แล้วฟ้าหลังฝนจะสวยงามสดใสนะคะ โอเคค่ะ สู้เพื่อวันพรุ่งนี้อยู่ให้ไหวอยู่ให้ได้ เข้มแข็งแข็งแรงดูแลรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็ยิ้มให้ได้กับปัญหา แล้วก็ขอให้ผ่านพ้นไป แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชมค่ะ สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ